สวัสดีครับมาพบกันใน episode ที่ เจ็ด คลิปที่ เจ็ด ลัคนาราศีที่มี เจ็ด เป็นเกษตรบดี นั่นคือลัคนาราศีมังกรครับผมนะทำนายในช่วงของ สิบเอ็ด กรกฎาคมจนถึงประมาณ สิบเจ็ด สิงหานะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรูปดาวกันเลยดีกว่า คนลัคนาราศีมังกรพร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าคุณพร้อมอ่ามีเพลงไหมครับ ไม่ต้องถามนะครับว่ามีเพลงไหมครับ ช่วงนี้ต้นสังกัดบอกว่าอย่าเพิ่งร้องเนาะ เดี๋ยวเทปเขาจะขายไม่ออกนะครับ ไม่ใช่หรอกพอพอใช้เพลงไปปุ๊บเนี่ยโดนลิขสิทธิ์ โดนลิขสิทธิ์นะเพราะว่าเสียงไปเหมือนมาก วันนั้นร้องเพลงเหมือนพี่ไอซ์มาก อืม พี่ไอซ์ศรัณยูวงกระจ่างใช่ไหมอืมเพลงเพลงของกาสลองอืมแล้วพอร้องอีกเพลงหนึ่งโอ้โห เหมือนน่ะอืมเพลงอะไรนะ กองห้วยไรอ่ะอืมนะกู้กองคู่ของเออโดนลิขสิทธิ์หมดเลยอ่ะอืมเนาะเขาก็เลยบอกอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องนะครับลัคนาราศีมังกรนะครับผมในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรวางตนุไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูกันครับว่าคนลัคนาราศีมังกรนะในช่วงนี้เราบอกเลยว่าคนลัคนาราศีมังกรมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับเพราะนั้นคุณเองก็ถือว่าน่าจะดีงามในเรื่องของการงานนะครับดีงามในเรื่องของการงานเพราะว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดาวอาทิตย์คุณอยู่ในเรือนของอริถูกไหมครับตอนนี้ย้ายลงปัตตนิละคราวที่แล้วบอกโอ้ยการงานมีปัญหามีอุปสรรคนู่นนี่นั่นตอนนี้แทบจะประเคนให้คุณทำเลยนะครับเพราะว่าปัตตนิคุณมีดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรอย่างที่บอกครับดาวอาทิตย์มหาจักรนั้นคือเรื่องของอำนาจเรื่องของการวางตัวเรื่องของการไว้ตัวเรื่องของความเจ้าอารมณ์อารมณ์อาจจะป่วนแปรอาจจะมีความเห็นใจมีความขี้สงสารนะครับมีความซื่อสัตย์มีความรักครอบครัวนะครับรักคนอื่นเขานะครับแต่สุดท้ายแล้วความเป็นผู้นำสำคัญที่สุดนะครับเพราะนั้นคุณจะต้องแสดงความเป็นผู้นำออกมาในเรื่องของการงานให้เห็นเนาะอาทิตย์อยู่ในเรือนของปัตตนิแปลว่าอะไรแปลว่าคุณเองอาจจะมีคู่ครองที่มีอำนาจได้ไหมคู่ครองคุณใช้อำนาจได้ไหมได้นะครับถ้าคู่ครองใช้อำนาจเราต้องใช้คำอะไรเออเราก็ต้องใช้ความอดทนไงอ่านะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมการแปลความมันแตกต่างกันเนาะเพราะอาทิตย์ไปอยู่ไหนอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนของปัตตนิปัตตนิแปลว่าอะไรครับปัตตนิแปลว่าคู่ครองใช่ป่ะถ้ามันไม่ทำนายเรื่องตัวคุณเองมันต้องทำนายเรื่องคู่ครองและหุ้นส่วนหุ้นส่วนการงานของคุณใช้อาทิตย์มหาจักรแปลว่าเขาออกแรงออกกำลังออกหน้า ถูกไหมออกมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำเมื่อเขามีความเป็นผู้นำมีการเจรจาการค้าขายการสื่อสารสั่งงานแม่งอย่างเดียวเลยฉันต้องทำไงล่ะยิงกลับมาที่ตัวเราตัวนุมีเสาเป็นเกษตรบดีคือความอดทนกูก็อดทนสิจ๊ะง่ายนิดเดียว ใช่ไหมจ๊ะกมลอืมง่ายปะ เนี่ยมันตีความแบบนี้บางคนบอกว่าอ้าวตีความใหม่ตีความใหม่อาทิตย์ย้ายเข้ามาหาจักรแปลว่าฉันต้องใช้อำนาจได้ได้ครับถ้าสมมติตัวคุณไม่มีดาวเลยนะถ้าในตรงนี้ไม่มีดาวเลยตรงนี้เอาดาวเจ็ดออกอาทิตย์พุธจะเป็นตัวคุณอ่านี่คือการแปลความอีกด้านหนึ่งอาทิตย์พุธจะเป็นตัวคุณคุณเองต้องใช้อาทิตย์เป็นมหาจักรในเรื่องของการงานคุณจะต้องใช้พุธการเจรจาค้าขายการต่อรองในเรื่องของการงานคุณจะต้องใช้หนึ่งสี่การทำสัญญาข้อตกลงกับปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนของคุณนะครับถ้าคุณไม่มีเจ็ดแต่พอดีว่าในเรือนนี้มันมีเจ็ดอืมในเรือนนี้พอมันมีเจ็ด เจ็ดนั่นคือตัวคุณนะมันก็เลยตีความว่าฉันน่ะต้องใช้ความอดทนรองรับแบมือรองรองรับลองมือลองตีนพวกนี้นั่นเองนะครับได้ไหมได้แปลความแบบนี้ก็ได้ทำไมล่ะช่วงนี้ฉันถึงจะแบบว่าโอ้โหงานเยอะงานเข้าก็เพราะว่าหนึ่งมันเป็นมหาจักรไงปัตตานีมันเป็นมหาจักรไงแล้วปัตตานีมันก็เป็นพุทธแต่พูดมากอืมพูดมากพูดเยอะฉันทำอะไรได้ ฉันก็ต้องอดทนนะแค่นั้นแหละจบแล้วพุธแล้วเสาไปอยู่ไหนครับเสาไปอยู่มรณะกูไม่ไหวนะอืม <laughs> กูจะไม่ไหวแล้วอืมเดี๋ยวมึงใช้อีกนิดนึงเดี๋ยวกูจะระเบิดเลยอืมนะประมาณนั้นอ่านะห้าอยู่ในเรือนของสัจฉะสัจฉะมาเป็นลาภะอ่าผู้ใหญ่ยังคงให้ลาภผลกับเราเนาะยังดีในเรื่องของการเรียนการศึกษาการเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะครับเกตอยู่ในเรือนของกระดุมพระมีกินมีใช้พอมีพอกินมีโชคมีลาภบ้างพอสมควรนะครับดาวแปดดาวสามวุ่นวายวุ่นวายเรื่องบ้านวุ่นวายเรื่องของการเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาแปดอยู่ไหนแปดอยู่สุภะเออวุ่นวายแล้วดีอยู่กับที่แล้วมันไม่ค่อยจะโอเคก็เลยวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตลอดเวลาอ่าหนูติดจันนั่นเองเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ก็คือวิ่งไปวิ่งมาเนาะวิ่งไปวิ่งมาประมาณนี้แล้วก็คิดให้มันแปลกแตกต่างบางทีมันคิดว่าโอ้ยเอางานมาให้ฉันเยอะแยะมากมายไม่ได้เราก็ต้องคิดใหม่เออการเคลื่อนที่คือการบริหารร่างกายการเอ็กซ์ไซส์ทำให้ชีวิตมีความสุขอ่ะประมาณนั้นนะครับอังคารพันธุเรื่องของคนที่บ้านขวนขวายหาในเรื่องของการที่จะแบบว่าทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาหรือมีเรื่องของบริวารมาให้เราคอยช่วยเหลือได้ไหมได้เนาะอยู่นิ่งก็สั่งกระต่ายเนาะวิ่งไปวุ่นวายสบายใจดีอ่ะประมาณนั้นนะครับอู้ของจ่องกันเนาะคิดได้ยังไงเนี่ยอืมเนาะก็มันเก่งอ่ะอืมคนทำนายมันเก่งแปดอ่ะโอเคมนุษย์ยูอยู่ไหนจ๊ะมนุษย์ยูอยู่กับตัวเราเองโอ้ยคิดวนเวียนวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องปุตตะเรื่องบริวารไม่คิดมันก็มาเนาะมันก็วนอยู่ในหัวสมองของเราอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นมนุษย์ยูเป็นเรื่องของบริวารเป็นเรื่องอะไรที่แบบยิ่งใหญ่บางทีเรายิ่งใหญ่อยากหาความยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองอยากหา passion อยากตามหาสิ่งที่หายไปอ่าเคยเป็นมนุษย์ยูในเรือนพันธุตอนนี้ย้ายเข้ามาปุตตะละมันจะเป็นใหญ่เป็นโตได้ไหมในช่วงนี้ได้ เนาะแล้วต้องทำงานยังไงทำงานแบบนี้ไงหนึ่งศูนย์ก็คือทำงานแบบเบื้องหลังสี่ศูนย์ก็คือปากหนักเนาะปากหนักขวานผ่าซากพูดน้อยๆต่อยหนักๆเนาะอย่าไปต่อยเยอะเพราะว่าเขาต่อยมึงแหลกอืมนะประมาณนั้นเขาต่อยกลับเนาะคุณสู้ชีวิตชีวิตก็สู้กลับอืมคุณด่าเขาเขาก็ด่ากลับอืม <laughs> มันสู้กลับอ่ะอืมประมาณนั้นเนาะดาวศุกร์ดาวศุกร์อืมดาวศุกร์อยู่ไหนดาวศุกร์อยู่อริอริเรื่องการเงินและเรื่องความรักอืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อืมเนาะวันนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งมีผัว อะไร ไม่ให้มีผัวอีกละอืมเออขอราศีนี้ราศีเดียวอย่าเพิ่งมีผัวอืมเนาะดาวศุกร์เป็นอรินะอุปสรรคในเรื่องของการเงินและความรักนั่นเองอะง่ายๆง่ายๆเนาะคนลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ไปดูต่อในช่วงที่สองกันนะครับอ่ะมีดาวพุธย้ายละโอ้โห แล้วพุธย้ายย้ายไปไหนจ๊ะ ย้ายไปอยู่ในเรือนของมรณะ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์อืมไม่ไหวจะเคลียร์เนาะดาวพุธย้ายไปอยู่ในเรือนของมรณะแล้วมรณะสามตำแหน่งด้วยอ่ะอืมมหาจักรอุจจาวิราและราชาโชคนะยี่สิบแปดกรกฎาคมจนถึงประมาณสักยี่สิบสิงหาเนาะโอ้โหก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของช่องท้องอาหารการกินระวังในเรื่องของคำพูดนะบางทีเราพูดมากเกินไปเราก็เลยพูดน้อยๆหน่อยเนาะช่วงนี้พูดน้อยๆหน่อยพูดไปก็ส่องไผ่เบี้ยนิ้งเสียตำลึงทองนะดาวพุธเองวางตัวให้เป็นเนาะการเจรจาการค้าขายและการสื่อสารช่วงนี้ตกมรณะเครื่องมือสื่อสารอาจจะเสียเนาะแล้วจะเปลี่ยนเครื่องมือสื่อสารช่วงนี้ดีไหมไม่ดีเปลี่ยนไปมันก็เจ๊งอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเลยทุกเรื่องทำชนใช้มันไปก่อนนะประมาณนี้มันถือเหมือนการค้าการเจรจาการค้าขายช่วงนี้ไม่ดีอืมนะไปต่อที่ช่วงที่สามกันนะนี่เสียงสามแล้วนะอืมเนาะ <laughs> เออช่องนี้ดีเนาะอืม เหมือนเล่นละครให้ดูอ่ะช่วงที่สามเป็นยังไงบ้างช่วงที่สามนะครับมันก็คือดาวศุกร์ย้าย ดาวศุกร์อันนี้เสียงสี่นะครับดาวศุกร์เนี่ยเขาย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนถือว่าเรื่องของการเงินเรื่องของความรักเนี่ยดี คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยช่วงนี้โอ้การเงินมาแน่นอนนะครับเพราะว่าศุกร์จะย้ายแปดสิงหาจนถึงประมาณสองกันยาเป็นราชาโชคย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเงินต้องมา เงินต้องมาครับนะถือว่าเงินต้องมาแต่เงินที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไปเจอนี่ นะไปเจอดาวเสาร์ ใช้จ่ายออกไปได้เช่นเดียวกันทีนี้ถ้าเราบอกว่าศุกร์ย้ายเข้าปัตตนิอาจตีความเหมือนดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรเป็นเจ้านายนั่นหมายความว่าคุณเองอาจจะมีดารามีเน็ตไอดอลมีคนที่แบบหน้าตาดีเข้ามาในชีวิตของคุณได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นยังไงแล้วนะ คนลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ถือว่าการเงินความรักดีมีคนเข้าหานะครับอ่ะไปต่อในช่วงที่สี่กันแล้วในช่วงที่สี่ ในช่วงที่สี่เป็นยังไงครับผมอ่าในช่วงที่สี่นะครับผมจะบอกอย่างนี้เลยครับว่าในช่วงที่สี่เนาะเอาเสียงไหนดี
เอาเสียงเอาเสียงนี้ได้ไหมอ่ะในช่วงที่สี่นะคะก็จะมีดาวอังคารย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารอ่ะทำเสียงเยอะๆเนี่ยมันไม่มีคนดูหรอกไม่เป็นไรทำไปเถอะอ่ะนะดาวอังคารย้ายอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารแปลว่าเรื่องของบริวารต้องมาเก้าสิงหาจนถึงประมาณสามตุลาเป็นปะและเป็นราชาโชคนะเรื่องบริวารมาต้องทำงานแบบไหนบ้างก็ทำงานแบบว่าอาสาที่จะทำงานให้คนอื่นเขาประมาณนี้ผู้ใหญ่ก็จะคอยสนับสนุนคุณอยู่นะมีเกณฑ์ย้ายเข้าสู่ในเรือนลัคนาด้วยมันหมายความว่าคุณเองเนี่ยมีไอเดียมีความสร้างสรรค์มีใจที่แบบว่าเมตตากรุณาเห็นใครคุณก็สงสารประมาณนี้เนาะแต่ก็ต้องระวังเกณฑ์ที่ย้ายเข้ามาเนี่ยมันมาเจอเจ็ดกับเจอห้ามันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้แล้วก็มีการใช้เงินแบบปัจจุบันทันด่วนได้เช่นเดียวกันแต่ว่าถือว่าดาวเกตที่ย้ายเข้ามากับดาวอังคารที่ย้ายเข้ามาเนี่ยมันไม่เสียหายอะไรนะถือว่าดีแต่ว่าคู่หมายความหมายของดวงดาวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องระวังเอาไว้อ่ะจบ
ไปจ้างเป็ดมาอ่านคลิปของมันเนี่ยอืมนะ อ่ะมาดูกันครับว่าไพ่ของคนลัคนาราศี เอ่อราศีอะไรวะอยู่ตรงไหนแล้ววะมังกรเป็นไงบ้างอ่าการงานการงานเขาบอกมงลงอืมการงานเขาบอกมงลงนะครับมงลงจริงๆครับคนลัคนาราศีมังกรมงมันจะลงนะครับถ้าคนลัคนาราศีมังกรการเงินล่ะครับการเงินเขาบอกทำมาค้าขายอ่าการเงินได้มาจากการทำมาค้าขายการทำมาหากินการขยันเนาะอะไรมีอะไรก็ทำไปประมาณนี้ในเรื่องของความรักล่ะครับความรักเขาบอกเสบียงบุญอ่าทำบุญไว้เยอะๆความรักก็จะมา ทำบุญชาตินี้สวยชาติหน้าทำหน้าชาตินี้สวยชาตินี้อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็สุขภาพสุขภาพเขาบอกเป็นอย่างไรบ้างสุขภาพก็เป็นดั่งมหาสมุทรเนาะสุขภาพก็ยากลึกอย่างถึงเรื่องของมหาสมุทรอาจจะบอกว่าสุขภาพคุณอาจจะต้องแบบว่าเป็นการ hydrotherapy ได้ปะเออหรือว่าสุขภาพของคุณเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำสุขภาพคุณเป็นอะไรที่แบบว่าต้องระวังอะไรที่มันลึกๆต้องระวังอะไรที่มันลึกๆนะไปตีความเอาเองก็คือบางทีบางสิ่งบางอย่างเรายังอาจจะมองไม่เห็นมันอาจจะนิ่งๆนะครับเพราะนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปต่อที่สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณปรารถนาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เก้าสิบเก้าอ่าโอเคปรารถนาว่าอืมปรารถนาว่าดาวลูกไก่เนาะสิ่งที่คุณปรารถนาโอ้โหช่วงนี้มีของที่อยากจะใช้อยากจะทำอยากจะคิดอยากจะได้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะนั้นก็อยากจะคิดอยากจะทำอยากจะได้อะไรมันก็เหมือนกับดาวลูกไก่เนาะอันนี้คล้ายๆเจ็ดถ้วย ใบนี้น่าจะคล้ายๆเจ็ดถ้วยนะถ้าตีความแบบเนี้ยคืออยากอยากได้เยอะอยากได้เยอะต้องลงมือทำเนาะหรือดาวลูกไก่แปลว่าไม่ได้เลยเพราะว่าไก่กระโดดเข้ากองไฟตามแม่มันหมดอืม <laughs> ไปตีความเอาเองแล้วก็แล้วกันเนาะแปลว่าอะไรก็อยากได้ก็หาทำแหละอ่ะจบสวัสดีครับ